หมอของขวัญหมดความอดทน อย่าให้ต้องเปิดสิ่งที่มีในมือหลังโดนขู่ต้องบอกว่าล่าสุดหมอของขวัญก็ได้แท็กข้อความขออภัยเบิร์ดแฟนแตงโมทันทีหลังเห็นโพสต์มีนัยยะภาพหลุดไม่ใช่แฟนสาวแตงโมนิดาโดยหมอของขวัญก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าต้องขออภัยน้องและคุณเบิร์ดด้วยนะคะภาพสุดท้ายอาจจะไม่สุภาพมากแต่อยากให้ความจริงกระจ่างหมอหยุดพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วเพราะถูกขู่สารพัดแต่ภาพนี้มันปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆแม้แต่เบิร์ดก็เหมือนจะลงรูปหลังน้องทันทีที่ภาพนี้หลุดออกมาเหมือนจะยืนยันว่านั่นไม่ใช่แฟนตนเองงั้นหมอก็ขอสู้ต่อค่ะยังติดใจมากๆหลังของแตงโมจริงเหรอดูจากที่เบิร์ดลงแล้วรูปสุดท้ายคืออะไรผ้าอนามัยแลบออกมาขนาดนั้นผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาจะทำหรือถ้าเกิดมันออกมาจริงๆเพื่อนดีๆที่ไหนเขาจะถ่ายส่งให้คนอื่นดูแล้วบอกว่าสวยดีสวยยังไงถ้าแตงโมไม่ตายเดี๋ยวรูปนี้ก็เป็นดราม่าเป็นประเด็นถ้าหลุดออกไปแล้วจะถ่ายทำไมและหมอของขวัญก็ได้โพสต์อีกครั้งว่าขอลงใหม่ขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะตัวเองเป็นผู้หญิงยังรับไม่ได้เลยต้องขออภัยน้องและคุณเบิร์ดด้วยนะคะภาพสุดท้ายอาจจะไม่สุภาพมากแต่อยากให้ความจริงกระจ่างค่ะซึ่งล่าสุดหมอของขวัญได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าคดีแตงโมไม่พูดมานานมากแล้วไลฟ์แค่นิดเดียวไม่ได้พูดอะไรเยอะมากด้วยทำไมต้องโทรมาขู่กันขนาดนี้จากที่คิดว่าไม่มีอะไรเริ่มจะคิดแล้วนะอย่าให้ต้องเปิดสิ่งที่มีในมือขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ